สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านครับที่สนใจรถมือ2นะครับทุกคนทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับช่องเม้งเพชรยนต์ครับหรือรถมือ2นะครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกเช่นเคยนะครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับสาขาสุวินทวงศ์46ครับที่ตั้งครับอยู่ตรงแขวงลาดผักชีเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครคลังรถมือ2ครับที่ใหญ่ที่สุดครับในย่านนี้ครับคลิปนี้นะครับผมพามารีวิวครับรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถครับครอบครัว7ที่นั่งต้องบอกก่อนเลยนะครับชุดนี้โฉมหน้านี้นะครับเป็นโฉมหน้าแชมป์ต้องบอกก่อนเลยครับถือว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นยอดนิยมของตัวโฉมหน้า FORTUNER นะครับกับ Toyota ครับ FORTUNER นะครับ 3.0V ตัวทุยครับ2ครับรถปี 2012 นะครับรถบ้านครับมือเดียวสภาพเดิมสวยครับต้องบอกก่อนรุ่นของตัวโฉมหน้าแชมป์ครับถือว่าคันนี้นะครับไปโฉมหน้าแชมป์ยอดนิยมเลยเครื่องยนต์ที่มาเป็นเครื่องยนต์ครับขนาด 3.0 ดีเซล 171 แรงม้าที่ให้มานะครับคันนี้เพียงพอกับการใช้งานได้เป็นตัวขับ2ครับไฟด้านหน้ารุ่นนี้ครับเป็นงานไฟครับหลอดลูกแก้วนะครับต้องบอกก่อนเลยโฉมหน้าแชมป์รุ่นนี้นะครับเป็นงานไฟหลอดลูกแก้วด้านบนครับเป็นงานไฟสูงที่เป็นงานไฟ multi-reflector มีโคมไฟได้ตัวเรียบร้อยครับอาจารย์ด้านหน้าครับคันนี้แปลงด้านหน้ามาเรียบร้อยแล้วปกติจะได้เป็นงานครับโครเมียมไฟตัดหมอกคู่ล่างมีมาให้เรียบร้อยนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆนะครับยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับหรือเก็บรายตัวงานนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เวนเทโบมาให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาผมพาไปดูเลขทะเบียนนะครับคันนี้นะครับผมทำการเปลี่ยนย้ายเลขทะเบียนให้ใหม่นะครับเป็นเลขทะเบียนของตัวกรุงเทพครับคันนี้ต้องคืนลูกค้าท่านเก่าไปนะครับให้ดูในสังคมของตัวงานฝาโปรงด้านหน้านะครับนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆนะครับไม่มีรอยบุบครับหรือรอยยิ้มนะครับด้านข้างคันนี้นะครับจัดทรงรองล้อมาให้เรียบร้อยแล้วล้อแม็กเดียวโรงงานคันนี้ครับขนาดครับ17 นิ้วนะครับปัจจุบันมัดมาเพราะยางแลนโซ่ปี 2000ครับ22นะครับได้ยางแลนโซ่นะครับปี 2022 นะครับสียางนะครับหน้ากว้างนะครับของคันนี้นะครับจะอยู่ที่นะครับ265 ความหนา 65 เป็นยาง R17 นะครับให้ดูสภาพของตรงงานครับแม็กเดิมนะครับได้เป็นตัวด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสด้านหลังเป็นงานนะครับเบรกดัมนะครับต่อมาผมพามาดูด้านข้างกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีงานฟิตตัวเรียบร้อยนะครับด้านหน้ากระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์โตโยต้านะครับด้านหน้าติดตั้งงานฟิล์มมาแล้ว 40% ด้านข้าง 60% นะครับที่จับด้านครับจับงานครับเป็นงานโครเมียมการลอยมือนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยบันไดด้านข้างสองฝั่งมีให้นะครับต่อมาผมพามาดูงานภายในนะครับสภาพภายในนี่คือสภาพเบาะแรกเข้านะครับได้เป็นงานเบาะหนังครับสีนะครับสีเบจนะครับสภาพเบาะนะครับตามอายุของการใช้งานนะครับผมต้องการปรับสภาพเก็บรายตรงงานพวกงานเบาะหนังให้นะครับพวงมาลัย multifunction ที่ให้มานะครับหน้าจอนะครับคันนี้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมีแผนที่นำทางเรียบร้อยแล้วงานแอร์เป็นงานออโต้พร้อมลงตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น5
นะครับไม่มีล้อ
speed นะครับไม่ว่าจะเป็นงานหลังคาครับให้ดูสภาพนะครับแรกเข้านะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ราคาดี 400,000 นะครับ 89,000 บาท ได้โฉมหน้าแชมป์หล่อๆคันนี้ไปใช้งานเลยนะครับผมทำการแกะให้ดูโครงสร้างนะครับแบบละเอียดเลยนะครับลูกค้าทับลมเองที่ทางบริษัทรถยนต์นะครับ ให้ดูรอยโครงสร้างด้านข้างนะครับรอยซอฟต์เป็นอาร์คนะครับไม่มีนะครับริ้วรอยของการตัดต่อหรือการเคาะงานของตรงงานโครงสร้างด้วยมาของเราเพชรยนต์นะครับที่เปิดมามากกว่านะครับ25 ปีรถของเราทุกคันนะครับทางที่จะซื้อนะครับมีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี ในการจัดหารถคุณภาพเกรด A นะครับตรงนี้เข้ามานะครับลูกค้าสบายใจได้ว่าเรามีการตรวจสอบแพลตฟอร์มโครงสร้างให้แบบละเอียด 274 รายการนะครับฉะนั้นนะครับลูกค้าสบายใจได้ว่าเรามีของตัวแพลตฟอร์มให้ลูกค้าดูแบบละเอียดแน่นอนครับและคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวลูกค้าท่านเก่านำมา turn นะครับต่อมาผมพามาดูโครงสร้างครับด้านหน้าครับเสา A ฝั่งซ้ายนะครับให้ดูหัวน็อตนะครับไม่มีการแกะหรือการขยับตามซอกหรือมุมด้านในนะครับให้ดูนาน หัวน็อตครับด้านในไม่มีรอยของก้อนของการแกะหรือการขยับนะครับแผงประตูตัดด้วยงานลายไม้ครับที่เป็นงานสีนะครับออกสีเทาๆนะครับตามจับงานโครเมียมโดยสตันล็อกมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไล่ดูนะครับลูกยางขอบประตูสภาพเดิมนะครับตะเข็บซิลิโคนแท้เดิมนะครับจากโรงงานไม่มีรอยคราบสนิมนะครับลูกยางสภาพเดิมไม่ว่าจะเป็นงานด้านข้างนะครับให้ดูรอยซอฟต์เป็นอาร์คนะครับปั๊มเดิมโรงงานนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อหรือการข้องงาน โครงสร้างงานเสาบีด้านข้างนะครับด้านบนด้านล่างไม่มีการแกะและการขยับนะครับต่อมาผมพาไปดูด้านหลังนะครับสภาพด้านหลังนี่คือสภาพแรกเข้านะครับผมรีวิวให้ดูแบบเรียบดิบๆเลยนะครับคันนี้นี่คือสภาพแรกเข้านะครับ เบาะนะครับสภาพเดิมนะครับนี่คือสภาพแรกเข้าเดี๋ยวงานปีกเบาะผมเก็บให้แล้วเบาะสามารถทำการปรับพับได้นะครับ60-40นะครับเบาะแถวหลังที่3สามารถทำการปรับขึ้นได้ทั้ง2ฝั่งนะครับที่พักแขนตรงกลางนะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าราคาดีนะครับในราคาเพียงแค่ 489,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจหรือกำลังมองหานะครับรถครอบครัว7ที่นั่งในราคา rate ประมาณ 400,000 ครับเท่านั้นครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยครับที่เบอร์064ครับ1466023นะครับเบอร์โทรดีนะครับ add ไลน์หาผมหรือทักเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถหรือเงื่อนไขของการใช้ไฟแนนซ์นะครับกับทางผมได้ครับบอกเลยราคาคันนี้ครับจดสดครับไม่มี VAT ครับ 489,000 นะครับหรือต้องการจัดไฟแนนซ์ครับต้องบอกก่อนว่านะครับรถปี 2012 นะครับสามารถทำการจัดไฟแนนซ์ก็ได้ก็จริงนะครับแต่อาจจะจัดได้ประมาณ 6 ปีแต่ rate ผ่อนประมาณเพียงแค่ 8,000 ปลายๆเท่านั้นครับต่อมาผมพามาดูด้านท้ายครับสภาพด้านท้ายโครงสร้างนะครับให้ดูซุ้มล้อนะครับ นี่คือสภาพได้เข้านะครับไม่มีคราบสนิมอาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับที่ยังทำการทำสปาชำระล้างนะครับให้ดูสภาพของตัวงานแม็กสภาพเดิมนะครับด้านหลังเป็นงานเบรกดัมนะครับไฟท้ายครับสวยใสเดิมๆไฟท้ายแท้เดิมเป็นงานโดนัทแล้วนะครับโลโก้หรือแบบของตัว 3.0 เครื่องยนต์ D4D ของตัวเวนเทอร์โบที่มีให้มานะครับด้านบนไฟเบรกที่3มีให้นะครับมีงานนะครับราวหลังคาด้านบนให้เรียบร้อยแล้วกล้องมองหลังนะครับของเจ้าคันนี้นะครับบอกเลยว่ามีให้เรียบร้อยแล้วมีกล้องมองหลังให้นะครับฝาท้ายผมไล่ให้ดูนะครับตามซอกตามมุมนะครับฝาท้ายสภาพเดิม รถมือเดียวนะครับไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับเบาะด้านหลังของตัวแถวที่3จะปรับพับขึ้นไปได้นะครับถาดรองพลาสติกมีให้เรียบร้อยชุดประแจนะครับแม่แรงนะครับด้านหลังมีให้นะครับให้ดูงานโครงสร้างนะครับด้านท้ายนะครับไล่มาให้ดูนี่คือสภาพเดิม รถมือเดียวนะครับ สภาพเดิมสวยเลยนะครับในราคาเพียงแค่ 480,000นะครับ 9,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจหรือกำลังมองหาครับรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับใน rate ราคาเพียงแค่ 400,000 ครับกว่าบาทครับ สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 064 ครับ 1466023 นะครับ เบอร์โทรนี้แค่ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับ หรือสามารถครับโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับ หรือเงื่อนไขต่างๆครับประทางผมก็ได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่าง add ไลน์เข้ามานะครับ ทักมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถก่อนนะครับกับทางผมเซลล์มิงได้เลยนะครับ ซื้อรถทีนะครับก็ต้องซื้อกระทางเซลล์ที่ครับที่มีความรู้เรื่องของตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างครับเครื่องยนต์นะครับรายละเอียดต่างๆนะครับในการดูแลลูกค้านะครับ ผมบอกเลยว่าผมบริการครับดีแน่นอนนะครับ ต่อมาผมพามาดูโครงสร้างนะครับ ด้านหลังแผงประตูฝั่งขวาครับ ให้ดูของรถสภาพเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยสปอร์เป็นอาร์ตด้านหลังนะครับ นี่คือสภาพเดิม นะครับไม่มีรอยนะครับของการตัดต่อหรือคราบสนิมหรือการคล้องงานของตรงกลางโครงสร้าง มาถังลาพยนต์เปิดมาครับมากกว่า 25 ปี รถของเราทุกคันรับประกันโครงสร้างนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรือไฟไหม้นะครับเล่นของเราไม่มีชำรุดสูญหายนะครับลูกค้าสบายใจได้ว่ารถของเราทุกคันมีเล่มครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาผมพามาดูซุ้มล้อด้านหน้าครับด้านล่างฝั่งขวาครับให้ดูด้านในโช้คสภาพเดิมนะครับคันนี้นะครับ ซุ้มล้อพลาสติกไม่มีแล้วแตกหักสภาพแม็กเดิมนะครับได้ยางปี 22 แล้วนะครับยางยังสามารถใช้งานได้อีก 2-3 ปีเลย ด้วยยางยี่ห้อของตูแลนโซ่นะยี่ห้อดีนะครับโครงสร้างด้านหน้างานเสาเอนะครับให้ดูหัวน็อต นะครับไม่มีการแกะหรือการขยับรอยสปอตเป็นอาร์คด้านข้างนะครับผมไล่ให้ดูแกะละเอียดทุกซอกมุมครับเหมือนลูกค้ารับชมเองที่ทางบริษัทพยนต์นะครับ ต่อมาผมพาไปดูด้านข้างนะครับ สภาพด้านข้างนะครับรอยซอฟเป็นอาร์คเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์ งานเสาบีหัวน็อตไม่มีการแกะการขยับเบาะปะคนขับเป็นงานไฟฟ้า เดี๋ยวงานปีกเบาะพวกนี้ครับผมทำการแก้ไขหุ้มงานเบาะหนังให้ใหม่ แต่ให้ดูสภาพภายในโดยรวมนะครับพวงมาลัย multifunction ที่สำคัญระบบล็อกความเร็ว cruise control มีให้มานะครับคันนี้นะครับหน้าจอเลขไมล์เพียงแค่ 100,000นะครับ80,000 โลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิม ถ้าถามว่ารถปี 2012เฉลี่ยใช้งานครับต่อปีถือว่าใช้งานไม่ได้เยอะมากเกินไปนะครับด้วยโฉมหน้าแชมป์รุ่นนี้นะครับที่วางขวดน้ำครับแก้วน้ำมีให้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกตินะครับมีงาน tweeter ด้านข้างให้ กระจกลดลงเป็นงานไฟฟ้าได้งานออโต้ฝั่งบาร์เป็นคนที่ขับนะครับ ผมไล่ให้ดูงานตามซอกประตูนะครับ สภาพเดิมไม่มีคราบสนิมนะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพเดิมนะครับ หน้าจอนะครับ touch screen นะครับที่มีให้มานะครับคันนี้นะครับ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธที่มีให้มา เดี๋ยวเขาจะทำการสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เนี่ยครับเครื่องยนต์ ขึ้นแน่นๆเลยนะครับคันนี้นะครับ สภาพเดิมเครื่องยนต์เดิมเครื่องเล่น CD 2 ดิน DVD จอเดิม Toyota เดี๋ยวหน้าจอตรงนี้นะครับผมทำการแก้ไขตัวหน้าจอให้เป็นปกติของตัวรุ่น FORTUNER นะครับที่มีนะครับ ภาพของตัวหน้าจอนะครับที่อาจจะเสื่อมนิดนึงผมทำการแก้ไขของตัวงานจอให้เครื่องเล่น DVD ที่มีให้มานะครับ คันนี้นะครับกล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ งานแอร์เป็นงานออโต้นะครับด้านล่างจะมีเพาเดไว้ใช้งานนะครับที่จุดบุหรี่นะครับแล้วก็ระบบของการเปิดปิดของตัวนะครับ ความเย็นของตัวแถวหลัง traction control มีให้ และก็ USB AUX ด้านข้างครับมีให้ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านหน้ามีให้ของช่อง พร้อมกับตัวหัวเกียร์นะครับที่เป็นงานลายไม้เป็นเกียร์อัตโนมัติที่เป็น5 speed นะครับมีช่องใส่ของตรงกลางนะครับเกตเอ็นชาร์จนะครับมีนะครับให้เรียบร้อยแล้วขอระบบออตัวแอร์แบ็กด้านหน้านะครับมีให้เรียบร้อยเลย ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหานะครับรถครอบครัวนะครับ7ที่นั่งนะครับเป็นราคาเพียงแค่ 489,000 บาทไว้ใช้งานขับในเมืองก็ดีนะครับ นอกเมืองก็ดีในราคาคุ้มค่านะครับวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าซื้อสดจบไม่มี VAT นะครับหรือต้องการจัดไฟแนนซ์ add ไลน์หาผมได้เลยทักเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถหรือเงื่อนไขต่างๆครับมาทางผมนะเซเมนกันได้เลยนะครับ ต่อมาผมพามาชมครับและดูในส่วนตรงงานห้องเครื่องด้านหน้านะครับ เครื่องยนต์นะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะครับเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ครับของตัว D4D Common Rail VN Turbo นะครับ 171 แรงม้าที่มานะครับคันนี้นะครับไปดูสภาพและห้องเครื่องนะครับแรกเข้าเดิมๆนะครับฝาครอบเครื่องไม่มีริ้วรอยนะครับถลอกนะครับ ให้ดูงานห้องเครื่องนะครับ ตามยุคของการใช้งานนะครับ เดี๋ยวก็ต้องการชำระล้างเก็บงานให้เรามีทางศูนย์ไทยพัฒน์นะครับ มีการตรวจสอบดูแลพวกยางแท่งเครื่องนะครับ พวกระบบตัวเครื่องยนต์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลว เช็คค่าซีแบตเตอรี่ ระบบไฟทุกอย่างให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ ให้ดูงานฝากระโปรงนะครับ อาจจะมีการแกะและการถอด ผมบอกเลยว่ามีการแกะและการถอด อาจจะมีการเก็บงานสีฟ้าปองเล็กน้อยนะครับ แต่ให้ดูงานแก้ด้านใน แก้มันเดิมนะครับ ในเพจสติ๊กเกอร์มอกนะครับ ในเพจโตโยต้าขาด้านหน้านะครับ ไม่มีคดไม่มีงอนะครับ เดี๋ยวพวกงานของน็อตตรงนี้ผมทำการแก้ไขงานให้ใหม่นะครับ เป็นปกติของการใช้งานของตัวรถปี2012นะครับ ให้ดูงานด้านหน้าครับฝาโปรงฝั่งขวาสภาพเดิมนะครับคันนี้นะครับ ให้ดูแก้ฝั่งขวานะครับฝากระโปรงปั๊มเดิมโตโยต้ายังอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ส่งมอบนะครับ ผมทำการเก็บงานให้หมด ไม่ว่าจะเป็นงานภายนอกนะครับ ภายในนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ ตรวจสอบเช็คระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้า และแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ลูกค้าไว้ใจได้เลยว่าเรามีมาตรฐานครับของทางศูนย์ไทยพัฒน์ที่ครับเป็นโดยตรงของทางบริษัทรถยนต์ เรามีการตรวจสอบช่วงล่างเครื่องยนต์ยางแท่งเครื่องนะครับ ระบบไฟนะครับทุกๆ อย่างปรับสภาพภายในนะครับ ภายนอกให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ เรามี warranty ดูแลการขายครับ1เดือนเกี่ยวกับระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์นะครับฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้ว่ารถของเราทุกคันมีการตรวจสอบมาตรฐานนะครับรถประกันรับประกันเกรด A นะครับรับประกันโครงสร้างว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ หรือกำลังมองหารถครอบครัว7ที่นั่งครับในราคาครับจับต้องได้เพียงแค่ 489,000 บาท กับ Toyota FORTUNER 3.0V ตัวขับ 2 ครับ ปี 2012 นะครับ รถบ้านมือเดียวสภาพเดิมสวยครับราคาเพียงแค่ 489,000 บาทครับ จดสดไม่มีแวตครับ หรือสามารถทำการจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ในเรทราคาผ่อนเพียงแค่8,000ปลายๆสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับ เบอร์โทรนี้ครับ แอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับ หรือเงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์ครับกับทางผมนะครับเซเว่นก่อนได้เลยนะครับ ซื้อรถทั้งทีนะครับก็ต้องซื้อกระทางเซลล์ครับที่มีความรู้ทางด้านเครื่องยนต์นะครับช่วงล่างครับเข้ามาดูรถและทดลองขับได้เลยครับที่รถยนต์สาขาซินฮง46 ครับแถวแยกมีนบุรีขับตรงมานะครับตรงข้ามปั๊มปตทยูเทิร์นมาครับก่อนถึงอีซูป้ายแดงเข้ามาหาผมนะครับเซลเม้งได้เลยข้ามดูรถครับและทดลองขับกันได้เลยทุกคัน ผมรับประกันเลยว่ารถสวยถูกใจแน่นอนครับก็เจอกันนะครับฝากกดแชร์กดติดตามนะครับกับทางช่องครับเม้งพยนต์รถเบอร์2ครับผมจะพามาอัปเดตครับรถสวยๆคันถัดไปของทางบริษัทพยนต์สาขาซินฮงคันถัดไปนะครับวันนี้ครับทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ